ใช่นะ อ่าพระฤาษีสอนสุสาครว่ายังไง ใครรักรักมั่งชังชังตอบให้รอบคอบอ่านคิดนะหลานหนารู้สิ่งใดมิสู้รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดคนเนี่ย
อ๋อ แต่ผมได้เรียนมานี้พระสมุทรสูตรลึกล้นคนนานา
เออ
สายดิ่งทิ้งทอดมาอย่างได้เออแค่นี้พอ
เออ กดตะกร้าค่ะ
เออ
กดตะกร้าค่ะ หนึ่งพันสามร้อย ท่านขอบคุณทุกคนฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะวันนี้สวยดึกเลยสวยดึกเพราะว่าเป็นงานกลางคืนงานขาวดำ วันนี้ไปทำบุญถวายพระอาจารย์มานะคะเป็นบุญงานศพกดตะกร้าเลยค่ะอุ้ยเก้าบ้านแล้วขอบคุณค่ะเก้าบ้านแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะเก้าบ้านแล้วจ้ามาแล้ว เหลือจากแกะแล้วต้องเอาเข้าตู้เย็นจริงๆไม่อยู่ในตู้เย็นก็ได้นะคะแต่พี่ต้องมีฝาชีครอบนะคะปลาอินทรีไม่ต้องใส่ตู้เย็นก็อยู่ได้นะคะทอดให้แล้วนะแต่ว่าถ้าทานไม่หมดเพราะว่าปลามันชิ้นใหญ่มากหนึ่งชิ้นพี่ก็ถ้าทานคนเดียวหนึ่งชิ้นก็หนึ่งชิ้นก็อิ่มเลยพี่ก็แบ่งทานเอาแล้วที่เหลือพี่ใส่ตู้เย็นนะแล้วเวลาพี่จะทานพี่ค่อยเวฟปลาอยู่ได้ถ้าในตู้เย็นนะช่องธรรมดาอยู่ได้เป็นหนึ่งอาทิตย์นะคะช่องฟิตอยู่ได้เป็นเดือน ปลาไม่เน่าไม่เสียนะปลาอินทรีทอดแล้วรสชาติดีมากเพราะว่าเป็นปลาสดใหม่ ทำสดทำใหม่ทุกวันจริงๆทำสดทำใหม่ทุกวันจริงๆค่ะ สวยสุดๆขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวสี่ทุ่มครึ่งได้ตามมาถ่ายคลิปก่อนแป๊บนึงนะแป๊บเดียว
ได้ ได้
เราไปโพสต์พวกนี้ กดตะกร้าให้หนูหน่อยนะคะขอบพระคุณค่ะอืมหนึ่งพันสามร้อยท่านสวัสดีค่ะ มาแล้ว ปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานจ้าใครสั่งแล้วกดมานะคะเออพิมพ์บอกกันบ้างพิมพ์คุยกันบ้างหนึ่งพันสามร้อยท่านมาเร็วหนึ่งพันสามร้อยท่านมาเร็ว หนึ่งพันสามร้อยท่านมาเร็วเชื่อเลยค่ะว่าปลาสดสดจริง
มา
และเป็นปลาสดจากทะเลน้ำลึกเลยนะคะเออ นะจ๊ะเออ บอกแค่นี้แหละ สดมากฉ่ำมากเออ วันนี้ฝนตกค่ะแต่ว่าฟ้าฟ้าไม่แรงลมไม่แรงเท่าไหร่นะคะแม่ค้าสวยจังขอบคุณค่ะ แม่ใจดีกดตะกร้าให้หนูหน่อยนะ ใจดีกดตะกร้าให้หนูหน่อยเร็ว ขอแค่หนึ่งบ้านเร็วหนึ่งพันสามร้อยท่านใจดีกดตะกร้าหน่อย ใจดีกดตะกร้าหน่อยนะจ๊ะ มาเลยสวัสดีทุกคนจ้ะสวัสดีทุกคนจ้ะ กดตะกร้านะคะกดตะกร้านะคะเออคนมีทอดมีทอดมีคนมี จ้ะคนสวยแพรรี่อ่ะปลาอินทรีแดดเดียวมาแล้วพี่แล้ว ปลาอินทรีแดดเดียวแล้วมาแล้วไป กดตะกร้านะจ๊ะเดี๋ยวเขาเขาจะทำเป็นนั่งขายอย่างนี้นะกดตะกร้านะคะอย่างนี้แล้วเธอก็เดินมาข้างหลังนะคะ
กินอะไรสวยจังอ่ะ
กินอะไรเล่าเธอแล้วก็ค่อยๆหันไปมองกล้องที่ตาเธอถ่าย
โอเค
แล้วเธอก็ร้องให้จบเหมือนเมื่อกี้แล้วก็คุยกันนิดนึง นิดๆหน่อยๆ
กินอาใหม่อีกรอบหนึ่ง อย่าเพิ่งวีน
<laughs> กดตะกร้านะคะไม่เดี๋ยวเขาก็ทำเป็นแบบไลฟ์อย่างนี้นะอ่ะทุกคนกดตะกร้านะคะนู่นนี่นะแล้วเธอก็เดินมาข้างหลังเดินมาแหละเดินมาอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ร้องเพลงใส่กล้องกับกล้องไอ้ตานะกินอะไรเล่าเธอถึง
โอเค
งามล้ำเกินเกินโอ้ทุกคนกดตะกร้าเลยปะ ทานได้กี่วันอู้สิบสองบ้านแล้วแม่
อู้เร็วมาก
อู้สิบสองบ้านแล้วแม่เร็วโอ้โหขึ้นอู้สิบสองสิบสามบ้านแล้วแม่มา
เลิศ
อู้ยอู้ยอู้ยไม่ใช่ปลาเค็มนะคะเป็นปลาแดดเดียวเป็นปลาแดดเดียวไม่เค็มค่ะทานเล่นได้ทานเล่นได้ทานกับข้าวสวยร้อนๆได้ เค็มหรือเปล่าไม่รู้แต่ฟอร์ดเวลาฟอร์ดกินนะฟอร์ดมันต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกอีกทีนึงอ่ะ
ไม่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 เค็ม
ไม่เค็มเลยมันเป็นปลาสดแดดเดียวนะคะแต่เราหมักซอสให้แล้วนะไม่ต้องคุณไม่ต้องไปปรุงรสไม่ต้องอะไรเลยยกเว้นว่าคุณจะไปทำเอ่อน้ำจิ้ม น้ำอะไรเขาเรียกอะไรนะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ
เออหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ อร่อยครับขอบคุณค่ะโอ้มาอีกแล้วจ้ะ มากับฝนเคยสั่งมาแล้วขอบคุณค่ะเนี่ยเห็นไหมคนที่เขาเคยสั่งแล้วเขาจะ เขาจะรู้ว่ามันอร่อยมากนะคะ ไปนะแม่นะไปช่วยกันไม่อ่ะไป กดตะกร้าเลยขอหนึ่งร้อยบ้านนะคะขอหนึ่งร้อยบ้านพอ วันนี้ขอแค่หนึ่งร้อยบ้านนะคะ สิบสามบ้านแล้วขอบคุณค่ะขายได้แค่ถึงเที่ยงคืนนะคะแม่ไปรสชาติกลมกล่อมใช่ อร่อยกินกับข้าวต้มแต่มันไม่ใช่ปลาเค็มนะพี่นะมันเป็นปลาแดดเดียว
อร่อย
มีคนบอกว่าเอา เอาใส่เตาอบอบ แล้วอร่อยเคยสั่งมาแล้วขอบคุณค่ะ กดตะกร้านะคะกดตะกร้าเลย กดตะกร้าเลยนะคะขอบคุณค่ะกดตะกร้านะคะขอบคุณค่ะฝนตกใช่จ้าฝนตกฝนตก กดตะกร้าได้เลยกดตะกร้าได้เลยใครใจดีกดตะกร้านะคะ ใครใจดีกดตะกร้าได้เลย กินอะไรเราเธอถึงได้งามแสนงามไม่ใช่ปลาเค็มถามอีกแล้วถามอีกแล้วนะเดี๋ยวจะวีนแล้วนะ แม่ค้าจะวีนนะเพราะว่าถือว่าแม่ค้าแบบ
เออเออก็บอกเขาไปว่าเป็นปลาเค็มจบ
แม่ค้าแบบ
ง่ายสุดไหมก็บอกไปว่าเป็นปลาเค็มค่ะ
มันไม่ใช่ปลาเค็มพี่มันเป็นปลาแดดเดียวมันไม่เค็มเลย
จะได้ไม่ต้องถาม จะไม่ต้องถาม
มันไม่ใช่ปลาเค็ม
แล้วลูกค้าขอปรับ message ใหม่หน่อย
อะไร
message คำพูดใหม่เป็นจากขวดเดียวจบครบทุกบรรเทาเป็นขวดเดียวจบเพื่อการบรรเทาช่วงท้ายคลิปเขาบอก
อ้าว
อ๋อในท้ายคลิปนิดเดียว
อืมท้ายคลิปนี้
ท้ายคลิปนิดเดียว
ก็สคริปต์มาแบบนี้เลย
ใช่นั่นแหละ
แค่นี้ใช่ไหม
อืมเขาบอกมาแค่เนี้ย
โอ้
เลยให้ผมคุยเขาก่อนได้ไหม เพราะตอนเนี้ยไม่ทันแล้ว
ก็สคริปต์มาแบบนี้เลย เขาจะเอาว่าอะไรนะ
ที่ช่วงท้ายเขาบอกว่าปรับ message เป็นขวดเดียวจบเพื่อการบรรเทา จากขวดเดียวจบครบทุกบรรเทาอ่ะ ให้ปรับเป็นขวดเดียวจบเพื่อการบรรเทา แต่เขาก็ถามเขาก็ถามเผื่อใจมาว่านะว่า ไม่ว่า จะยังพอปรับเพิ่มเติมได้ไหมคะ เขาก็ถามเผื่อมาด้วยอ่ะ
อืม ตรงไหนตรงไหนบ้างตรงนาทีไหนถามเขาสิ เดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้สั่งสองอย่างโอนเรียบร้อยขอบคุณค่ะ ไปได้อยู่แหละไป อันไหนเร็วๆให้มันเสร็จๆไปเถอะงานเนี้ย
ใช่ของหนูยังอยู่
ยุ่งยากเหลือเกิน ทำไมสวยแบบนี้ขอบคุณทุกคนเนี่ยต้องไปแก้งานให้ลูกค้าอีกแล้ว กดตะกร้าให้หนูหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ สั่งมากินแล้วครั้งหนึ่งอร่อยมากขอบพระคุณค่ะ ตรงไหนตรงไหนบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปตัดเอา ช่วงไหนถึงช่วงไหน เพราะว่าเราพูดไปไปเยอะอยู่นะไอ้ในขวดเดียวจบเนี่ยครบทุกวันบรรเทา อืม
แม่ร่ม
ถ้าทานแล้วไม่หมดต้องเข้าตู้เย็นไหมต้องเข้าตู้เย็นนะคะใส่ตู้เย็นไว้นะจ๊ะแล้วก็เวฟได้อุ่นได้ใส่หม้อไร้น้ำมันได้นะคะทานง่ายมากปลาอินทรีหนึ่งถุงได้ สี่ถึงห้า ชิ้นนะคะเราขายตามน้ำหนักสี่ร้อยกรัมนะคะคุณลูกค้าสี่ร้อยกรัม แต่ชิ้นชิ้นมาตรฐานนะไอ้แพ็คมาตรฐานจะได้สี่ชิ้นแต่ถ้าเป็นชิ้นเล็กนี้จะได้ห้าชิ้นเนี่ยขนาดชิ้นเล็กนะคุณลองคิดดูสิเนี่ยห้าชิ้นเนี่ยแต่ต้องสี่ร้อยกรัมบวก แต่ต้องสี่ร้อยกรัมบวกใช่ค่ะ ตั้งแต่แล่เนื้อเองแล่เองทำทำน้ำกวนเองตากแดดเดียวเองทอดเองส่งเองนะคะไม่ใช่รับไม่ใช่ปลาอินทรีที่รับมานะคะเป็นเรารับแต่เฉพาะปลาสดจากทะเลสมมติตอนคืนเนี่ยเขาออกไปตกใช่ไหมเช้ามาเข้ามาขายที่ร้านดิฉันก็ไปซื้อจากร้านแต่เป็นร้านที่ในจันทร์เนี่ยเลยนะเนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ยตลาดตรงอะไรเจ้าหลาวเนี่ย เป็นปลาทะเลจันทร์เลยสดใหม่ แล้วแล้วเราก็เอามาแล่เนื้อเองอะไรเองทำความสะอาดเองทั้งหมดฉะนั้นปลาสดๆเลย ปลาจะเป็นปลาสดมากจริงๆไม่ใช่ปลาดองเกลือไม่ใช่เป็นปลาฟิตนะคะลองสั่งไปกินและจะถูกใจ พูดแค่นี้แหละ พูดแค่นี้แหละไป ไปกดกดตะกร้าก่อนไปพี่เนี่ยขายสองวันได้สามร้อยยี่สิบเก้าบ้านแล้วนะสองวันเองไปเนี่ยขายในตอตอเนี่ย สองวันเอง
สามวิเองอะ
ไหนอันไหน
ช่วงนาทีที่
ไม่เราเดี๋ยวเรา ให้แล้วให้เขาไปตัดได้ไหมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเพิ่มให้แล้วขอให้เขาไปตัดเขาจะตัดต่อเป็นไหมวะเนี่ย
มันไม่ใช่ทีมตัดต่อ
ไหนตรงไหนตรงไหน
นี่ช่วงที่ฉันพูดเนี่ย
เดี๋ยวทำงานเยอะบางทีก็แบบ
เนี่ยก่อนนั้นต้องรีบีก่อนนิดนึง
เวียนศีรษะเดี๋ยวลุกเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวยืนเอ๊ะหรือว่าเราแก่แล้วจริงมันไม่ได้เกี่ยวนะคะอาการพวกนี้มียาหมอก
มันต้องรีบีก่อน
แล้วมันติดฟอร์ดด้วยปะล่ะ ไม่ต้อง ลูกกลิ้งเหล็กแบบใหม่นะคะเออหัวลูกกลิ้งเหล็กแบบใหม่แบบนี้เลยเย็นลื่นใช้ง่าย
เนี่ย ใส่แป๊บนึง โอ้โหมันหลายช็อตนะเนี่ย
เหรอเยอะอีกแล้วเห็นปะล่ะ
ดิฉันอยากบอกเลยนะคะว่า
เออ
หนึ่งขวดเนี่ยขวดใช้อย่างนี้ดีกว่านะคะทุกคนคะขวดเดียวจบ
เหนื่อยจังวะ
ครบทุกบรรเทาต้องพูดแบบนี้เลยว่าดิฉันแบบต้องมีติดตัวมากโดยเฉพาะแบบดิฉันทำงานเยอะบางทีก็แบบ
มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาเยอะนะเพื่อบรรเทาทุกบรรเทาอะไรเนี่ย
วิงเวียนศีรษะ เดี๋ยวนั่งเดี๋ยวยืนเอ๊ะหรือว่าเราแก่แล้วจริงมันไม่ได้เกี่ยว
อืม
ตรงไหนอีก
กับอากาศเท่านี้
แป๊บนึง
มียาหม่องน้ำเซียงเพียว
ถ้าเยอะก็ไม่เอาละตาขี้เกียจ
แก้วิงเวียนศีรษะเดี๋ยวจะให้ดูอีก
อืม
เออจริงๆถ้าเขา
ที
มันเยอะดีนะเนี่ยเราไม่เอาชุดออกเนี่ย
มาถ่ายให้ก็คือ จริงถ้าเขามาถ่ายให้อะไรก็คือจบเนาะ
เออ
และเย็นหอมไหมคะ
สี่จุดหนึ่งแปดสี่จุดสองศูนย์
เออพี่โรงแรม ค่ะ
ทำไมอีกอะ
นี่แบบนี้สดชื่นมากสดชื่นมากกลิ่นหอมมากแบบมากอันนี้นี่ลองลองแบบลองแบบเย็นสดชื่น
สองช็อตละ เนี่ย
ให้มันถ่ายให้เราเองเลยปะพอละไม่ถ่ายละ
อืม
มันเยอะ
หอมเปปเปอร์มินต์มากเลย
แล้วก็ไม่ส่งสคริปต์งานมาเราก็ว่าตาม
มันมันของที่สัก
ใครที่ชอบแบบนี้
สโคปงานอะไรของมันเนี่ยต้องถ่ายใหม่เลยถ้าอย่างเงี้ย
เออเย็นแบบสดชื่นอ่อนๆอ่าสีกับกลิ่นที่จะต่างกันแต่ว่าสรรพคุณ
ของที่สักเขาก็มาถ่ายให้ ไม่เป็นไรค่ะ น่ารักไม่ชุดให้แฟนประมาณ
เหมือนกัน นะคะ ย้ำนะคะว่า ขวดเดียวจบ
<laughs> ทุกคน
ครบทุกบรรเทา
อ่ะมาซื้อปลาเถอะค่ะ
ยาหม่องน้ำ
ไป
เถอะค่ะ
ไป
ง่ายที่
แป๊บนึง มึงเขียนสคริปต์งานมาแบบนี้ ก็มันบอกว่าขวดเดียวจบครบทุกบรรเทา ส่งไปให้มันเลยบอกว่าสคริปต์มันว่ามาอย่างนี้แล้วจะไม่แก้ไง
เขาบอกไม่เป็นไรค่ะ <laughs> เขาบอกเดี๋ยวเขาส่งให้ลูกค้าอันนี้เลย
เออส่งไปเถอะแค่นี้แหละก็มันตามสคริปต์มันมาอย่างนี้เลย ก็สคริปต์มันมาอย่างนี้ เรานึกว่าเราพูดผิด
ไม่ใช่สคริปต์เขาเอาส่งมาแบบนี้ให้เราอ่ะ
ใช่ก็สคริปต์เขาส่งมาให้เรา
จะขอปรับ message เพิ่มไหมนี่ก่อน
เราก็อุตส่าห์ไว้จุดสำคัญแล้วนะว่าที่ต้องพูดอ่ะขวดเดียวจบครบทุกบรรเทา <laughs> ทุกคนฉันเหนื่อย ฉันอยากร้องไห้กดตะกร้าค่ะ
เดี๋ยวถ้ามันต้องตัดอ่ะผมให้ทีมเขาจัดการเองดีกว่า
เออให้เขาไปตัดให้อะไรเราเลยแล้วก็ใส่ไว้ใส่อะไรกบเกลื่อนไปบอกเขาไป
อ่ะไปอัดวิดีโอเลยจะห้าทุ่มละ
อ่ะอัดวิดีโอไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปส่งพี่ก๊อฟเอ้ยถ่ายวิดีโอให้จันอีกวิดีโอหนึ่งเดี๋ยวจะไปโพสต์พวกนี้
มา
อ่ะ ทุกคนกดตะกร้ากดตะกร้าแล้วฟอร์ดก็เดินมานะ
ก็อัดไม่อ่ะเอาแค่เป็นเสียงก็ได้นะ
หนูไปหลบก่อน
ไม่ไม่อันนี้อัดต่างหาก
ไม่ใช่
อันไหนหมายถึง
วิดีโอนี่นี่วิดีโอจะขายปลา
อ๋อจะขายปลา
อืม
เดี๋ยวเราไปหลบก่อนอ่ะ sorry นะ
คือคือตัวเหมือนสวยๆแต่แต่เห็นเห็นฟอร์ดเดินมาจากหลังนะ
อ่าอ่า เดี๋ยวเจ๊ปิดคลิปนี้ก่อน
อ่ะตัดแคมารุนเหรอ ตัดตัดฟองตัดแคมารุนเหรอ
อย่างนี้ได้ไหม ไม่อ้วนนะ ได้ปะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
ทุกคนเดี๋ยวต้องไปส่งพี่กอล์ฟแต่เดี๋ยวดิฉันให้แฟนไปส่ง
อุ้ยสวยนะ
เนี่ย
โอเค
ตอนนี้เป็นกล้องธรรมดามาหนึ่ง
เอาครึ่งตัวนะไม่เห็นรองเท้านะ
ไม่เห็น
โอเค
อ่ะหนึ่งสองสาม
ทุกคนกดตะกร้านะคะกดตะกร้านะคะปลาอินทรีแดดเดียวทอดนะคะ
กินอะไรเล่าเธอถึงได้งามแสนงาม
เอา เอา ยังไง งามล้ำเกินคน
อ้าวแล้วเธอไม่ตอบต่อล่ะ
เอาแล้วเธอก็ต้องร้องให้มันเมื่อกี้ร้องยาวกว่านี้ไม่ใช่ร้องแค่นี้
อ๋อเราเราอะกินข้าวกับน้ำพริกซีจ้าด้วยใช่ไหม
อืม <laughs> ไปไปไหนก็ไปไป
อย่าพึ่ง
เมื่อกี้เธอร้องเธอร้องยาวกว่านี้ไม่ใช่ร้องแค่นี้
อ๋อกินอะไรเล่าเธอถึงได้งามแสนงามธรรมชาติสร้างมาโอเค อ่ะ
ใหม่
<laughs> ไม่รู้
โอ้ยฉันเหนื่อยแต่ละคน
พี่ก๊อฟถ่ายยาวๆเลยนะ
ฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน
อ๋อนางแกล้งแหละนางรู้ว่าพี่ก๊อฟถ่ายแล้วนางจะแบบจะให้มันแบบเทคเอาใหม่
ไม่แกล้ง ไม่แกล้งอันนี้พูดจริง
ฟอร์ดนี่มันแบบเหลือทนนะ
เอานะ
ไม่ได้แกล้งอ่ะ
นะ
หนึ่งสองสาม
ทุกคนกดตะกร้านะคะปลาอินทรีแดดเดียวจ้ากดเลยค่ะ
กินอะไรเล่าเธอถึงได้งามแสนงาม
เอ้า อืม
ธรรมชาติสร้างมา
เออ
ไม่ต้องทาหน้าตาให้มันเหมือนลิเก
อุ้ย เดี๋ยวลงพื้นเดี๋ยวลงพื้นหลุด
ฉันก็เก๋เลือดลอยยามเมื่อเธอไม่มองแล้วพี่ก็มองจ้องตาพี่ภาวะใจลอย
เออ เออ <laughs> กูขายของไม่ลงละ
ใจพี่ลอยลังเลเหมือนดังคนละเบอ
ไม้ไหนแล้วเนี่ย
เธอลืมหายใจ
เออมามุกไหนแล้วร้องเพลงร้องเพลงจีบเหรอ
ใช่ร้องเพลงจีบ
เมื่อกี้ร้องว่าไงนะอันแรกร้องว่าอะไรนะ
ถามว่า กินอะไรเล่าเธอถึงได้งามแสนงาม
กินปลาอินทรีแดดเดียวทอดค่ะนี่หนึ่งแพ็คน้ำหนักสี่ร้อยกรัมมีปลาอินทรีสี่ถึงห้าชิ้นนะคะสนใจพิมพ์รหัสปอปลาหนึ่งปอปลาหนึ่งมึงดูคลิปกันแล้วมึงก็พิมพ์ปอปลาหนึ่งให้กูกันบ้างจนกว่ากูจะคิดคอนเทนต์ได้แต่ละอันเนี่ยมึงได้ปลาไปกิน
เออ เออ
มีโอเมก้าบำรุงสมองจะได้ฉลงฉลาดกันพิมพ์ปอปลาหนึ่งสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทส่งฟรีพิมพ์รหัสปอปลาหนึ่งนะคะคุณลูกค้าขา
โอเค
แล้วก็อะไรอีกนะอะไรอะไรนะที่ที่มันมีอีกท่อนหนึ่งอ่ะ กินข้าว
กินข้าวกับน้ำพริก
ไม่เอาเราไม่ได้ขายน้ำพริก
อ้าว
กินข้าวกับปลาอินทรีสิจ้า
อ๋อ กินข้าวกับใบซีสิจ้า
เออ
ถึงได้สะได้สวย
เออ
บ้านน้องใช่ร่ำใช่รวยมีแต่กุ้งแต่หอย
มีแต่ปลากด
เอาเหรอโอเค
พิมพ์รหัสปอปลาหนึ่งปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานไม่ใช่ปลาเค็มเป็นปลาแดดเดียวรสชาติดีมากได้ไปไม่ต้องอุ่นต้องเวฟก็ทานได้เลยหนึ่งแพ็คสี่ร้อยกรัมพิมพ์รหัสปอปลาหนึ่งสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทส่งฟรีปอปลาหนึ่งปอปลาหนึ่งปอปลาหนึ่งจบ
เลิศอะสวยว่ะ
เหรอ
อืมจริง
นี่ตาใครก่อน
ตกรถตกรถ
ไม่ตก
อ่ะ
ตกรถ
ค่ะ
ไปส่งพี่ก๊อฟเถอะไป
เที่ยงคืนนู้นแต่ไปนั่งรอก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ไป
อ้าวมีคนกดตะกร้าแล้วไหนเห็นปะ
เผื่อไปเซเว่นเซเว่น
ไปเดี๋ยวฉันจะขายของพี่ก๊อฟไม่ได้ไปส่งนะ
ไม่เป็นไรค่ะแต่เดี๋ยวเจอกันมะรืน
เดี๋ยวหนูขายของโอเคไป
กลับมาอย่าเพิ่งลงนะ
เดี๋ยวโอ้โหทางโล
โอ้โห โอเคอ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวขายของ
เป็นชั่วโมงเลยนะ
ไม่แต่เขาขายได้แค่ถึงเที่ยงคืน
เหรอ
อืม
โอ้ยแต่เที่ยงคืนก็โอ้ยก็กลับมาก่อนอยู่แล้ว
มันมัน
กลับ
แหละ
ตะกร้ามันตัด
มาก่อนเดี๋ยวจะกลับมาถ่ายคอนเทนต์ด้วยจะช่วยขายปลา
อ่าโอเค
มา
มะรืนก็วันที่ยี่สิบเก้าสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แสดงว่านางจะมานะยี่สิบเก้าอ่ะ
วุ่นวาย
แสดงว่านางมายี่สิบเก้าอ่ะ
เออมาทันอยู่มั้ง
ไม่มาแล้วจะจะไป
<laughs> ทานไม่หมดเก็บยังไงใส่ตู้เย็นได้นะคะแบ่งทานได้พี่ใส่ตู้เย็นแบ่งทานนะคะถ้าทานไม่หมดกดตะกร้าก่อนไป กดตะกร้าก่อนไปสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทไปแม่กดตะกร้าเลย ช่วยหนูหน่อยไป เนี่ยทั้งวันแล้วยังไม่ได้หยุดเลยแม่ ไหนๆแต่งหน้าแล้วก็ต้องเอาให้คุ้มนะสวยทีก็เสียตังค์แล้วเราไม่ขายของแล้วจะสวยยังไงมีทุเรียนทอดด้วยถ้าใครไม่กินปลาอินทรีนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย ท่าน อุดหนุนหนูหน่อยนะจ๊ะ นะอืมอุดหนุนกันหน่อยอุดหนุนคนสวยด้วย ถ้ากดสั่งตอนนี้พรุ่งนี้ออกเดินทางเลยใช่ค่ะใช่ TikTok คือจะอย่างนี้เลยบังคับให้ส่งของภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง คือทุกวันนี้ดิฉันได้ออเดอร์มาแบ่งให้ TikTok หนึ่งร้อยห้าสิบบ้านแค่นั้นนะอันนี้พูดตรงๆเพราะ ดิฉันส่งหลายช่องทางฉะนั้นลูกค้าใน TikTok จะได้คิวเร็วอันนี้บอกแค่นี้แหละเพราะว่าถ้าคุณสั่งช่องทางอื่นคุณต้องไปต่อคิวนะคะ คุณต้องไปต่อคิวช่องทางอื่นเนี่ยแปดร้อยบ้านแต่ TikTok ได้ออเดอร์วันละหนึ่งร้อยห้าสิบบ้านเพราะว่าปลาดิฉันขายดิฉันจะทอดได้ประมาณไม่เกินสามร้อยแพ็ค สามร้อยแพ็คก็เกือบ สองพัน กว่าชิ้นนะปลาทอดเยอะมากต่อหนึ่งวันแต่มันได้แค่นี้เพราะว่าเราเป็นปลาที่เราทำสดทำสดวันต่อวันไม่ใช่ดองวันนี้ทอดวันพรุ่งนี้ไม่มี ปลาเนี่ยพึ่งแดดเลยพึ่งแดดธรรมชาติด้วยไม่ใช่ใช้เครื่องไม่ใช่ใช้อุตสาหกรรมไม่ใช่อะไรทำแบบชาวบ้าน มีแดดได้ตากไม่มีไม่ได้ตากเช้ามาพนักงานต้องหั่นปลาแล้วคืนนี้ใช่ไหมปลามาส่ง แช่น้ำแข็งไว้พรุ่งนี้เช้าต้องมาหั่นปลา ต้องมาหั่นปลาแล้วแล่เนื้อปลา แล้วก็เอาใส่น้ำกวนก่อนตาก ตากแดด เป็นปลาแดดเดียวตากแดดครึ่งวัน ตอนเที่ยงถึงเที่ยงบ่ายเอามาทอดทอดบ่ายเย็นแพ็คส่งลูกค้าฉะนั้นคนที่สั่งในต่อต่อคืนนี้พรุ่งนี้ของออกเดินทาง ของออกเดินทางค่ะ ฉะนั้นกดเลย กดตะกร้าเลยคุณจะได้คิวเร็วแต่ได้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบบ้านนะ ถ้าเต็มก็คือเต็มก็ไม่ได้คุณก็ต้องไปรอออเดอร์อื่น ฉะนั้นสั่งเลยเนี่ยยังไม่เต็มหรอกแต่ดิฉันไลฟ์มาสองวันออเดอร์เต็มหมดนะคะสอง สองวันหนึ่งร้อยห้าสิบบ้านสองวันเนี่ยมันถึงได้สามร้อยกว่าออเดอร์แล้วนี่ไง กดตะกร้าเลยทุกคนไปเดี๋ยวขายเรื่อยๆรอแฟนด้วยให้เขาไปส่งพี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟมันก็ดีนะอุตส่าห์แบบโอ้โหมาแต่งหน้าแต่งอะไรให้
อยู่นครปฐม สองถึงสาม วันค่ะสองวันได้แล้วนครปฐมกรุงเทพและปริมณฑล สองวันหลังส่งสั่งแล้วค่ะรอขอบคุณค่ะแม่แม่กดตะกร้ากันเลยพันสี่ป่ะ ไปขอร้องเลยไปกดตะกร้าคนละหนึ่งคนละหนึ่งออเดอร์ กับทุเรียนกวนนะไปปลาอินทรีหนึ่งทุเรียนกวนหนึ่งก็ได้ไป ถือว่าช่วยกัน ปลาอินทรีหนึ่งทุเรียนกวนหนึ่งก็ได้จ้ะ ถือว่าช่วยกันนะยี่สิบหกบ้านแล้วขอบคุณค่ะพี่พี่กดตะกร้านะอันในใน TikTok ไม่มีรหัสนะจ๊ะ ใน TikTok ไม่มีรหัสนะใน TikTok ไม่มีรหัสนะคะ ใน TikTok ไม่มีรหัสนะคะใน TikTok เราจะไม่มีรหัสนะคะต้องกดตะกร้าอย่างเดียวนะคะ กดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลยใน TikTok ไม่มีรหัสจ้ะ กดตะกร้าเท่านั้นจ้ะ ใจดีกดตะกร้าใจดีกดตะกร้าเลยใจดีกดตะกร้านะคะขอบพระคุณค่ะ ไป ไปส่งพี่ก๊อฟไกลไหมก็ขนส่งอะค่ะต้องเข้าไปในเมืองเดินทางก็ครึ่งชั่วโมงอยู่ เดินทางก็ครึ่งชั่วโมงอยู่ค่ะ กดตะกร้านะคะ ไป กดตะกร้านะคะขอบพระคุณค่ะ กดตะกร้าเลย ใจดีกดตะกร้านะคะขอบพระคุณจ้าไป ถึงได้สาได้สวย เสียค่าส่งไหม ในตอตอมีค่าส่งนิดนึงนะคะ โอ้ปวดหลัง ใครใจดีกดตะกร้าให้หนูหน่อยนะขอบพระคุณจ้ะไปแม่ ปวดหลังใครใจดีกดตะกร้านะขอบคุณค่ะไป มีค่าส่งนิดหน่อยแต่แลกกับการได้ของไวนะคะ ถ้าไม่เอาค่าส่งต้องไปอีกช่องทางหนึ่งแต่ว่ารอของนานมากเพราะว่าออเดอร์ออเดอร์เยอะแปดร้อยบ้าน <laughs> และส่งได้วันแค่ไม่เกินสองร้อยอ่ะ ไม่เกินสองร้อยอ่ะแม่คิดดูเอา ต้องรอนะคะเป็นสินค้า pre-order แต่รอหน่อยเถอะเพราะว่าเราทำสดใหม่เราไม่ได้แบบทำค้างไว้ปลาอินทรีทอดค้างไว้ทำค้างไว้หมักค้างไว้ไม่อร่อยนะคะเนี่ยแบบมันเหมือนเราทำกินเองเลยอ่ะเพราะว่ามันได้สดๆคุณได้ไปถ้าคุณอยากให้มันอุ่นหน่อยคุณก็ไปเวฟแค่นั้นเลย โอ้ย แค่นั้นเลยจ้ะกดตะกร้านะคะขอบคุณค่ะ กดตะกร้านะจ๊ะ หนึ่งพันสามร้อย ท่านไป ยี่สิบเก้าบ้านแล้วขอบคุณค่ะยี่สิบเก้าบ้านแล้ว ตอนนี้ยี่สิบเก้าบ้านแล้วขอบพระคุณนะคะยี่สิบเก้าบ้านแล้วค่ะ ไป ยี่สิบเก้าบ้านแล้วค่ะแป๊บเดียว แป๊บเดียวเลยไป ขายได้ถึงเที่ยงคืนนะใครอยากซื้อซื้อเลยใครอยากสั่งสั่งเลยสั่งตอนนี้พรุ่งนี้ส่งจ้าวันนี้ไปไหนมาไม่ได้ดูทีวีเลยไม่ได้ออกทีวีนะวันนี้ไปงานที่จริงไปงานศพ ที่จริงไปงานศพ ไปงานศพมาค่ะวันนี้ไปงานศพมา ไปงานศพอาจารย์พระครูใส่ชุดดำแต่ว่าต้องแก้งานให้ลูกค้าไงก็เลยต้องเปลี่ยนมาใส่ชุดแดงอีกแล้วเนี่ย ที่จะวีนไปเมื่อกี้ไง ก็เราพูดตามสคริปต์ <laughs> ลูกค้าบอกขอให้แก้เอ้า ก็สคริปต์มาว่าแบบนี้สคริปต์บอกบรรเทาอะไรนะขวดเดียวจบครบทุกครบทุกบรรเทา <laughs> ไอเราก็อ่านตามสคริปต์ ลูกค้าบอกขอเปลี่ยน เออนะเหนื่อยจิตเหนื่อยใจ เหนื่อยจิตเหนื่อยใจ ทุกคนกดตะกร้านะคะขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณค่ะ กดตะกร้าให้หนูหน่อย ไป หนึ่งพันท่านขอคนละหนึ่งบ้านนะคะปลาอินทรี